ในช่วงก่อนจะถึงปีใหม่เนี่ยคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะไปไหนรู้ไหมครับ สวัสดีครับบูมภัทรพลเหลือบุญชูนะครับจากเพจ Japan Salaryman นะครับเพจที่รวมสาระดีๆและเรื่องสร้างแรงบันดาลใจจากประเทศญี่ปุ่นครับวันนี้ก็มีเรื่องอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่าในช่วงก่อนจะถึงปีใหม่เนี่ยคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะไปไหนรู้ไหมครับคือเขาจะไปอยู่ที่ร้านเครื่องเขียนอ่าร้านเครื่องเขียนไปทำไมเพราะว่าร้านเครื่องเขียนเนี่ยเป็นแหล่งรวมของ organizer ครับหรือ planner ใน ในชื่อที่ทุกคนรู้จักกันครับคนญี่ปุ่นเนี่ยใช้เครื่องมือชิ้นนี้ในการ ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง แล้วผมก็พิสูจน์มาแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับคือการใช้เครื่องมือในลักษณะนี้ organizer นะครับ หน้าแรกผมเขียนเป้าหมายในชีวิตนะครับ ไว้ประมาณ ยี่สิบ กว่าข้อในปี สองพันสิบห้า นั่นคือครั้งแรกที่ผมเขียนแล้วหลังจากเขียนผมมาย้อนดูในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเมื่อเมื่อทำเสร็จไปแล้วหนึ่งปีเนี่ยปรากฏว่าใน ยี่สิบ ข้อที่เขียนเนี่ย ประมาณ สิบ ข้อด้วยกันที่สำเร็จครับซึ่ง สิบ ข้อถามว่าสำเร็จไหมผมว่าสำเร็จใน สิบ ข้อนะและอีก สิบ ข้อที่ไม่สำเร็จผมไม่เสียใจแต่ว่าคิดว่าในปีใหม่ก็ทำได้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วปีนี้เนี่ยเราอาจจะทำอะไรบ้างสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างไม่เป็นไรนะครับปี สองพันสิบแปด ที่กำลังจะถึงเนี้ยลองเอาเครื่องมือนี้มาใช้ดู Organizer ในเมืองไทยก็มีขายเยอะแยะครับซื้อมาแล้วก็เปิดหน้าแรกขึ้นมาเลยครับเขียนเป้าหมายของคุณลงไปนะครับให้ครบทุกมิติครอบครัวการเงินนะครับเรื่องการพัฒนาตัวเองสุขภาพ แล้วก็เรื่องของการตอบแทนสังคมว่าคุณอยากจะทำอะไรและทำสิ่งนั้นตลอดปี สองพันสิบแปด ผมเชื่อว่ามันจะสำเร็จแน่ๆถ้าคุณทำตามเป้าหมายที่คุณเขียนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสู้ๆครับสวัสดีครับ